รอราคานะรอราคานะลูกดังสากไก่เป็นมุมน้ำเงินนะลูกดังสากไก่นะเป็นมุมน้ำ รอราคานะรอราคานะ รอราคานะรอราคานะ รอราคานะรอราคานะกูนี้เป็นกูที่สองนั่นลูกดังสากไก่เป็นมุมน้ำเงินนะเด็กน้ำใจเป็นมุมแดงนะ สากไก่เป็นตาไก่เป็นดำนะตาไก่เป็นน้ำเงินนะตาไก่เป็นน้ำเงินไหนตักสิ้นเป็นมุมแดงนะ กูนี้เดิมพันหนึ่งแสนบาทนะหนึ่งแสนบาทนะเป็นกูที่สองนะเป็นกูที่สอง รอราคานะรอราคานะรอราคา มือดำนะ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  ลูกดังสากไก่เป็นดำนะลูกดังสากไก่เป็นดำนะเป็นมุมน้ำเงินนะแดงนำใจเป็นมุมแดงนะแดงนำใจเป็นมุมแดง ดำต่อเก้านะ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  ดำต่อกานะดำต่อเป็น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 นะ ซาไก่นะซาไก่เป็นตัวต่อนะซาไก่เป็นตัวต่อนะ ว่าปลอมนะว่าปลอมนะว่าปลอมนะ เป็นต่อนะเป็นต่อนะดำต่อนะดำต่อนะวัวต่อวัวต่อเข้าแล้วนะวัวต่อวัวต่อเข้าแล้ว แดงกินไป เออแดงนะเบอร์แดงเบอร์แดงเบอร์แดง แดงต่อเป็นนะแดงต่อเป็นนะแดงต่อเป็นนะแดงต่อเจ็บแดงต่อเจ็บแดงต่อเจ็บ แดงต่อห้านะแดงต่อห้าแดงต่อที่แดงต่อที่นะแดงต่อที่ แดงต่อที่นะแดงต่อที่นะแดงต่อที่นะแดงต่อที่ แดงต่อด้ามนะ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  สองไม้นะสองไม้นะสองไม้นะ สามรองนะสามรองนะสามรอง สามรองนะสามรองนะ สี่ต่อนะ สี่ต่อสี่ต่อนะสามต่อสามต่อสามต่อ สามต่อนะสามต่อ สองต่อนะสองต่อนะ สองต่อนะสองต่อนะดำต่อแดงต่อสองนะแดงต่อสองนะแดงต่อสอง เดี๋ยวจ้องต่อจ้องจ้องจ้อง จ้องต่อจ้องจ้อง แดงต่อสองนะแดงต่อสองนะแดงต่อสอง จ้องต่อจ้องจ้องจ้อง จ้องต่อจ้องจ้อง สองต่อนะสองต่อนะสองต่อนะ แดงต่อจ้องนะแดงต่อจ้องแดงต่อจ้อง สองมานะสองมานะสองมานะ สองต่อนะแดงต่อจ้องนะแดงต่อจ้องแดงต่อจ้อง
ได้ทำนี่มันไปลั่ง ไปว่านเลยแต่งานเล่นให้กับร้อยเอง
แดงต่อจ้องนะแดงต่อจ้องนะแดงต่อจ้อง แดงต่อต้องนะไอ้ทักษิณเป็นตัวต่อแล้วนะพลิกไปพลิกมากันแล้วนะพลิกมาแล้วนะพลิกมามันไอ้ทักษิณนะแดงนำใจเป็นตัวต่อนะแดงนำใจนะ แดงนำใจต่อแล้วนะแดงนำใจต่อแล้วนะ กูนี้เป็นกูที่สองนะกูนี้เป็นกูที่สองเดิมพันหนึ่งแสนบาทนะ แดงนำใจต่อสองนะแดงนำใจต่อสองนะต้องต่อนะแดงต่อนะแดงต่อนะแดงต่อ แดงต่อสองนะแดงต่อสองนะแดงต่อสอง แดงต่อสองนะแดงต่อสองนะแดงต่อสองนะ แดงนำใจเป็นตัวต่อนะแดงนำใจนะแดงนำใจเป็นตัวต่อนะ แดงต่อสองนะแดงต่อสองนะแดงต่อสอง แดงต่อสองนะแดงต่อสองแดงต่อสองโอ้นี่เป็นตัวที่สองนะเดิมพันหนึ่งแสนบาทนะ แดงต่อนะแดงต่อนะ เดือดได้แล้ว แดงต่อสองนะแดงต่อสอง แดงต่อสองนะแดงต่อสองนะ มันไม่ไก่จนกันนะไม่ไก่จนกันนะ แดงต่อสองนะแดงต่อสอง คู่นี้นะคู่นี้มีโอกาสเสมอได้นะ ตัวดำมันไม่ชนแล้วนะตัวดำมันไม่ชน ตัวมันไม่ชนกันนะ กรรมการตั้งกันนะส่งเสียงตรงสัญญาณตั้งกันส่งกันนะ ถ้าไม่ถ้ากันจมไม่ชนกันหลาซะเบอร์นะ
เออเราได้เล่า วิ่งเพื่อไว้ขึ้น ตัวคุณทำหน้าคุณแล้ววิ่งไหม ว่าขึ้นนั่นคุณเริ่มไม่วิ่ง ไม่ได้กันทุ่งเอ้ย ก็ชอบ ไอ้ก็ต้องผันร้อยแล้วนู่น เมื่อเมื่อ เมื่อไปกินกัน พูดได้เราไม่ได้หวยเลย ขอบคุณ
น่าจะเสมอนะกูนี่น่าจะเสมอ กันแรกจมมาแล้วนะกันแรกจมมาแล้วนะ ตั้งกันที่ซ่องนะตั้งกันที่ซ่อง น่าจะระเบิดนะกูนี่น่าจะระเบิด
ว่ามันขึ้นแหละมันไม่ขึ้น ไม่ทำไมเดียวได้แล้ว ต้องได้แล้ว ขึ้นแล้วไม่ได้ไม่ถึง
ไม่ผ่านนี้เลย ผ่านอย่าบอล
กันกลายจะจมเลยนะกันน้ำกลายจะจมเลยนะ
กันหรือมัน
ซาเมอร์นะซาเมอร์นะซาเมอร์ กูที่ซ่องทุกทางซาไกกับแดงนำใจนะซาเมอร์นะกูนี้ซาเมอร์นะบอกกันกูที่ตั้มนะ ต่อไปเป็นกูที่ตั้มนะโนนามเป็นผู้บ้าลีลายึดปันหัวปากร่องน้องจากเป็นกายโกบ้าลานหน้าตาตาลานะปองกับหลังซ่าน้ำเส้นราชที่สิ่งของลงตายนาลุงรักจันดีนะกูที่หนึ่งพันสองเส้นมาถ้าเป็นกูที่ตั้มมารองกว่านะรู้ว่า